លេងនឹង ចូលបន្តអស់ ល្អនិយាយមិន ចូលបាក់សិតរឿងអ្នកថ្មី បើអូន ចង់មកគ្រប់គ្រង មិនបាច់
He's like a lady killer. เป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์นะ Hi สวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งคลิปนี้อยู่เด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่การ reaction เพลงคือเก่าอะเนาะมื้อนี้เนี่ยเฮาสิมาเฮ็ดเพลงกัมพูชา อืม แต่ว่าเท่าที่เฮาฟังมาคร่าวๆอะคร่าวๆเลยแบบเฮายังบ่ได้แบบเบิ่งแบบเต็มๆเนาะยังบ่ได้ฟังเต็มๆก็จะมีแบบทั้งท่อนที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ท่อนที่เป็นภาษาแบบเอ่อ Cambodian เนาะเฮาก็เลยว่าเออมันก็น่าสนใจดีแล้วก็รู้สึกว่านักร้องคนนี้เนี่ยน่าสิเคยไปมีส่วนร่วมร้องในเพลงเอ่อของ VannDa เพราะว่าเพลงที่เราสิมาเฮ็ดมื้อนี้เนี่ยชื่อเพลงว่า Time ซึ่งร้องโดย Sophia Kao แล้วก็ featuring กับ VannDa เนาะเท่าที่เฮาแบบเบิ่งแบบคร่าวๆ คนนี้เนี่ยเคยไปแบบร้องน้อยหนึ่งในเพลง Time to Rise ของ VannDa แต่เราอาจจะบ่ได้แบบไปร้องแบบเต็มๆในเพลงเนาะแต่ว่าแบบคุ้นคุ้นลาวอีหลีแต่มั่นใจว่าเป็นลาวเลยที่แบบไปย่างผ่านในใน เอ็ม วี เพลงนั้นนะเนาะอาจจะไหนเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่ง reaction เพลง Time ที่ร้องโดย Sophia Kao featuring กับ VannDa กันเลยเนาะไปเปิดตัวมาด้วย คนนี้น่าจะเป็น VannDa แล้วคนนี้เป็นโซเฟียเนาะ twelve hours earlier
ស្នេហ៍មួយ នេះដូចជា game
สิบสองชั่วโมงก่อนหน้านี้
ឲ្យអូន លេងចង់វង្វេងបើសិនបងនៅនឹកគេ Ooh, you can leave any day, day.
ดี
I don't wanna play Play along with your games. Oh, if you don't wanna stay, ooh,
What?
you can leave any day, day. 'Cause I know you will come back for more after you walk out the door.
เสียงโซเฟีย ว่ะ
No one adores you like I do. Yeah, I know you will come back for more right after you walk out the door.
Wow.
No one can please you like I do. So don't you waste my time.
โคตรแข็งแรงแบบ
If you want it, come get it.
Her voice is so strong.
If you gon' waste my time, then you can just forget it. I ain't waiting for you, oh, don't you waste my time.
แม่น
If you want it, come get it.
อารมณ์ แบบ ถ้าสิเข้ามาในชีวิตแล้วแบบมาเล่น
If you gon' waste my time,
บ่ได้มา จริงจัง กับก็อย่าเสียเวลา
then you can just forget it.
แบบ ออกไปจากชีวิต เราดีกว่าประมาณนี้นะ
I ain't waiting for you. For you.
จั่งใดก็บ่ท่าอยู่แล้วประมาณนี้เนาะ
For you.
เสียงดีแฮงเว้ย เอ็ม วี แบบดีอะ
Don't be so rude, shorty, I'm not in the mood.
เอ
I don't wanna waste your time, baby.
้ VannDa
ហេតុអ្វី ឆ្លោះគ្នាភ្លេចគ្រាដែលផ្ដើមបារីស្រូបអស់មួយនឹងហើម baby លែងនឹង ចង់ បន្តអស់ ល្អនិយាយមិន ចូលបាក់សិតរឿងអ្នកថ្មី បើ អូនចង់មកគ្រប់ត្រូល មិនបាច់ប្រឹងជា កំហឹង នាំតែ មើលមកគ្នា លេងចំពេលវេលាអូន មានតម្លៃបងធ្វើអីក៏លែងសមអូនខំបងសុំទោសបងខំក៏នៅតែសុំទោសមានបញ្ហាមិនដេចអូនមិនដោះស្រាយឬ ចាំពេលដែលគ្មានរូបបងនៅក្បែរកាយ Oh, I'm not wasting your time ដឹងថាបងខូចតែអូននៅ want me.
Oh he's like a lady killer เป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์อะนะแบบ ไม่ยิ่งเห็นเลยก็รู้สึกว่า เออ right
If I wanna waste your time បងនឹងធ្វើឲ្យអូនឈឺជាងនេះ I wait for you
yeah
For you.
เป็นอารมณ์แบบเพลงแบบเครียดกันนะแบบงอนกันแบบเนี้ยมากกว่าแบบไม่ยิ่งก็แบบว่าเออถ้าสิเข้ามาบ่จริงจังก็บ่ต้องมาเสียเวลาก็ออกไปดีกว่าผู้ชายก็ประมาณว่าแบบเฮาบ่ได้เข้ามาในชีวิตเธอเพื่อที่จะแบบมาเฮ็ดให้เธอเสียเวลาแบบเฮาเข้ามาเฮาก็จริงจังแบบถ้าอิหยังที่เฮ็ดผิดไปเฮาก็ต้องขอโทษแบบนี้นะแบบไผสิผิดก็ตามแต่เฮาสิเป็นฝ่ายขอโทษเธอก่อนประมาณเนี้ยคือแบบถ้าสมมุติว่าเฮาแบบอยากเข้ามาแล้วเฮ็ดให้เธอเจ็บเฮาเฮ็ดให้เธอเจ็บได้หลายกว่านี้ประมาณนี้นะน่ารักนะเป็นเพลงที่น่ารักนะ <laughs> ผู้บ่าวผู้สาวร้องให้กันว่าเถอะมากกว่าเอาโอเคทุกคนจบไปแล้วเนาะกับ reaction เพลง Time ที่ร้องโดย Sophia Kao featuring กับ VannDa เออเขาบอกว่าตอนแรกตอนแรกที่แบบโซเฟียแบบร้องขึ้นมาเขารู้สึกว่าก็เป็นเสียงผู้ชายว่ะแบบมันเป็นมันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะ เป็นเสียงเราหรือบ่หั้นนะเพราะว่าพอพอแบบมันไปท่อนที่แบบเสียงสูงมาหน่อยนึงเพราะว่าตอนที่เราร้องเสียงต่ำมันเสียงมันคล้ายๆผู้ชายแล้วพอเราขึ้นเสียงสูงหน่อยนึงมันก็เลยออกเป็นแบบออกเป็นเสียงแม่หญิงมันอาจจะเป็นที่แบบเนื้อเสียงของเราที่แบบเป็นคนที่แบบเนื้อเสียงแข็งแรงเนื้อเสียงอาจสิมีความใหญ่ไปหน่อยนึงแต่แบบม่วนแบบม่วนเป็นคนที่มีเนื้อเสียงที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วม่วนอะนะจักสิอธิบายจั่งใดพอ VannDa เข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าลุคของเราในเพลงเนี่ยแบบเป็นแบบ bad boy แน่น้อยนึงแล้วแบบว่าไม่ยิ่งเห็นแล้วรู้สึกว่าอืมผู้ชายคนนี้เออนี่นะอย่างที่เขาบอกเนื้อเพลงสรุปคร่าวๆเนาะตอนที่เราฟังอยู่กะสิอารมณ์ประมาณแบบที่แบบว่าเออถ้ามีไม่ยิ่งกับสิร้องประมาณว่าเออถ้าเขามาแล้วเสียที่เราเสียเวลาตัวก็ออกไปจากชีวิตเราซะแบบนี้ผู้ชายก็อารมณ์แบบเออเฮาเข้ามาก็บ่ได้อยากเฮ็ดให้แบบเธอเสียเวลาเพราะเฮาเข้ามาเฮาก็รู้สึกจริงจังถ้าแบบเฮาสิเข้ามาแล้วเฮ็ดให้เธอแบบเสียเวลาหรือเธอเจ็บเฮาเฮ็ดให้เธอเจ็บมากกว่านี้แต่ว่าถ้าอิหยังก็ตามที่เฮาเฮ็ดผิดไปหรืออิหยังก็ตามที่เฮาบ่ได้เฮ็ดผิดแต่เฮาก็ต้องเป็นฝ่ายขอโทษมันก็น่ารักเลยมันเป็นอารมณ์แบบเพลงผู้บ่าวผู้สาวแบบงอนกันแล้วแบบผู้สาวงอนแล้วผู้บ่าวก็แบบมาง้อแบบนี้มากกว่าเออโอ้ขอโทษ excuse me เอออ่ะนั่นแหละทุกคนกับเป็น reaction ของเราเนาะกับเพลง Time ซึ่งเฮามั่นใจเพราะว่าตอนจบทุกคนก็สิได้ได้ฟังว่าที่เฮาบอกว่าเฮารู้สึกว่าเราอะโซเฟียนะเราไป featuring ในเพลง Time to Rise ซึ่งเป็นท่อนที่แบบท่อนเอื้อนท่อนแบบเสียงเอื้อนซื่อๆหั้นนะซึ่งตอนแรกแบบตอนที่เฮาฟังเพลง Time to Rise แบบเดี๋ยวนักร้องมันยิ่งกว่านี้เนี่ยเขามาแล้วก็ย่างปึ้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 งแบบย่างย่างย่างเร็วนะแบบบ่ได้เห็นหน้าแบบแต่ว่าเสียงม่วนแฮงแต่พอมาเห็นหม่องนี่เฮาก็เลยรู้สึกว่าอ๋อนั่นคือลาวนั่นคือเสียงของลาวในเพลง Time to Rise นั่นเองแล้วถ้าผู้ใดได้เบิ่งมิวสิกวิดีโออืม Queen Bee เนาะมันก็สิมีท่อนท่อนแล้วก็มีวิดีโออีกน้อยหนึ่งของโซเฟียเขาที่แบบที่ที่อยู่ใน เอ็ม วี เพลง Queen Bee เนาะอ่ะโอเคทุกคนวันนี้เป็น reaction ของเรากับเพลง Time ซึ่งเรารู้สึกประทับใจแฮงหลายแบบเอิ่มถ้าเป็นไปได้เราก็สิกลับไปฟังอีกเพราะเรารู้สึกว่าแบบทั้งตัวของ เอ็ม วี เองก็ตามตัวของนักร้องเสียงนักร้องแล้วก็เนื้อความหมายของเพลงเองก็ตามแบบน่าฮักขนาดถึงจะแบบออกจะเศร้าๆแน่หน่อยนึงแต่เราก็รู้สึกว่าเออแบบมันน่าฮักดีนะอ่ะทุกคนมื้อนี้ก่อนไปอย่างเคยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเด้อแล้วเดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ด reaction เพลงอื่นให้ได้เบิ่งกันเด้อมื้อนี้ไปแล้วเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายจ้า